เบิ่งดูต้นทุเรียนต้นนี้ก็ได้กลางคืนมีหยังบ่ แยงเบิ่ง มีแมลงกัดแทะมีแมงอีนูนบ่หรือว่ามีหยังบ่ นะครับ นั่นน่ะเห็นบ่น่ะ มากินกัดกินใบได้นี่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 ก็ได้นี่ เนี่ยตัวดำๆเนี่ยครับเนี่ย เนี่ย นี่แหละนี่ ฝนตกหลายบ่ค่อยได้ฉีดยานะครับ มีมดขึ้นพร้อม เนี่ย มดไต่ขึ้นเต็มนะครับ ปัญหามดขึ้นมานี่ มันเกิดจาก มีเพลี้ยนะครับ มีเพลี้ยมันเอาเพลี้ยขึ้นมา กัดกินน้ำเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นต้องฉีดยาเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยนะครับ แมงจีนูนดำมันเนี่ยครับ เนี่ย ปัญหาเลย เนี่ยมีเพลี้ยอีหลีครับเนี่ยเพลี้ยแป้งขึ้นแล้ว เนี่ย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  ขาวๆเนี่ยครับเพลี้ยแป้งเลยเนี่ย เนี่ยหางมด เนี่ย มดดำ นะครับ อันนี้มากลางวันกลางกลางเว้นก็เห็นครับ พวกมดพวกอย่างนี้ ตัวนี้ โอเคครับอันนี้เดี๋ยวฉีดยาก็หาย